สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ทีมงานข่าวชัดประเด็นจริงนะฮะพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่หน้ากระทรวงแรงงานครับซึ่งวันนี้เองก็มีสมาคมนะผู้ประกอบกิจการการค้าในส่วนของ
สมาคมการค้า
การค้า
ผู้ประกอบกิจการรับเหมาแรงงาน
ผู้ประกอบกิจการรับเหมาแรงงานนะครับเขาได้นำสิ่งของคือข้าวสารจำนวน10
ค่ะ
ตันเองครับเพื่อที่จะมาบริจาคให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่กำลังเดือดร้อนอยู่ทั่วประเทศวันนี้นะครับซึ่งอยากให้คุณอิสรีนะฮะในส่วนของนายกสมาคมนะครับพูดถึงรายละเอียดที่เราจะจัดขึ้นในวันที่
ค่ะ
9 ที่ถึงนี้ครับ
ค่ะก็ อิสรีย์ ภักหาญสวัสดิ์นะคะนายกสมาคมการค้าผู้ประกอบกิจการรับเหมาแรงงานทางสมาคมได้มี
ครับ
แนวคิดนะคะแล้วก็มีการประชุมหารือกันว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่มีสภาวะ เกิดอุทกภัยน้ำท่วม ในส่วนของสมาคมเองซึ่งเราทำธุรกิจ ด้าน ให้บริการนะคะเราก็อยากจะมีส่วนร่วมในการช่วยเหลือสังคม ก็เลยคุยกันว่า เราทำอะไรกันดีนะคะเพื่อที่จะให้สังคม ได้รับประโยชน์จากการที่เราก็เป็นองค์กรหนึ่งที่ทำคุณประโยชน์ให้กับประเทศชาติก็เลย สรุปได้ว่าเรา ร่วมกันบริจาคข้าวสารนะคะก็กำหนดไว้อยู่ที่10 ตันก็คือ 10,000 กิโลนะคะก็จะมีการส่งมอบในวันที่9วันจันทร์ที่9นะคะแล้วก็โดยท่าน ปลัดกระทรวงแรงงานท่านไพโรจน์โชติกเสถียรนะคะจะเป็นผู้รับมอบแล้วก็ ได้นำเรียนท่านว่าถ้าเป็นไปได้ก็จะ ขออนุญาตนำเรียนท่านรัฐมนตรีให้มาร่วมรับมอบข้าวกันด้วยนะคะในวันจันทร์ก็อันนั้นก็จะเป็น ความกรุณาของท่านปลัดที่จะนำเรียนท่านรัฐมนตรีอีกทีหนึ่งในส่วนของดิฉันเองนะคะก็จะขอนำ เรียนและเชิญพี่น้องนะคะ กลุ่มนักธุรกิจ บริษัทห้างร้านโรงงานต่างๆนะคะมาช่วยกันบริจาคสิ่งของในครั้งนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นบริจาคน้ำข้าวสารหรือว่าเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคก็ดีนะคะมาร่วมกันมาจัดกิจกรรม จิตอาสากัน มาร่วมกันบริจาคส่งมอบที่กระทรวงแรงงานที่เรามาส่งมอบที่กระทรวงแรงงานเนี่ยคือเรามอบที่กระทรวงแรงงานแล้วกระทรวงแรงงานจะเป็นผู้ที่ จัดการนำส่งให้กับผู้ประสบภัยนะคะ เป็นจุดที่เราจะทำได้ง่ายถ้าเราจะไปทุกพื้นที่ก็อาจจะเป็นเรื่องที่ลำบากสำหรับผู้ประกอบการเราก็เลยเลือกที่จะบริจาคผ่านทางกระทรวงแรงงานและให้กระทรวงแรงงานเนี่ยนำไปมอบให้กับในพื้นที่ต่างๆซึ่งกระทรวงแรงงานเองเนี่ยก็จะมีสำนักงานจัดหางานประจำจังหวัดซึ่งสามารถที่จะรับมอบจากส่วนกลางแล้วก็นำไปมอบในพื้นที่ต่างๆที่มีความเดือดร้อนค่ะ
ครับสำหรับกิจกรรมที่จัดขึ้นมาเห็นก่อนหน้านี้เห็นมีภาพปรากฏผ่านสื่อตั้งแต่ปี
ค่ะ
63 64 ก็คือมีการจัดแบบนี้
ค่ะ ก็มีบริจาคมาเรื่อยๆนะคะสำหรับสมาคมการค้าผู้ประกอบกิจการรับเหมาแรงงานของเรานะคะเราก็จะมีบริจาคตั้งแต่ปีช่วงที่เป็นโควิดนะคะช่วงโควิดเข้ามาก็จะสถานประกอบการ ปิดนะคะโดยคำสั่งของรัฐบาลเพราะว่า สถานการณ์ ระบาดของโรคโควิดก็จะมี แรงงานทั้งแรงงานไทยแรงงานต่างด้าวที่ต้องหยุดทำงานแล้วก็ไม่มีรายได้เราก็มีการส่งมอบ ช่วงปี63 แล้วก็ปี 64 นะคะผ่านทางท่านรัฐมนตรีท่านก่อนก็คือท่านสุชาติค่ะแล้วก็มีมอบผ่านทาง คณะกรรมาธิการการแรงงานโดยท่านประธานคณะกรรมาธิการการแรงงานสมัยนั้นท่านสุเทพอูอ้นนะคะเราก็ทำมาต่อเนื่อง ทุกช่วงที่ มีความลำบากเกิดขึ้นในสังคมเราก็อยากจะมีส่วนร่วมค่ะ
ครับสำหรับคนที่ดูคลิปนี้เองที่อยากจะแชร์ต่อหรืออยากจะร่วมบุญด้วยหรือว่ามาร่วมกิจกรรมสามารถยังไงได้บ้างครับ
ค่ะ ค่ะสำหรับผู้ที่ชมไลฟ์นี้อยู่นะคะก็อยากจะเรียนเชิญนะคะมาร่วมกิจกรรมกันได้นะคะกิจกรรมจิตอาสาเพื่อสังคมทำความดีเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลให้กับ ในหลวงของเรานะคะพระราชินีและก็พระพันปีตลอดทั้งพระบรมสานุวงศ์ทุกท่านนะคะในการทำความดีเนี่ยไม่มี ขอบเขตนะคะเราทำได้ทุกโอกาสเราทำได้ทุกอย่างที่เรามีเราเอาใจมาช่วยเอาแรงมาช่วยก็ถือว่าเราได้ทำความดีนะคะก็อยากจะเรียนเชิญนะคะวันจันทร์ ที่กระทรวงแรงงานเราจะมีพิธีส่งมอบข้าวสารจำนวน 10,000 กิโลนะคะ ให้กับทางกระทรวงแรงงานเพื่อส่งต่อก็อยากจะเรียนเชิญนะคะสถานประกอบการเพื่อนฝูงในวงการ ธุรกิจภาคบริการก็ดีหรือโรงงาน ต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นโรงงานที่ผลิตสินค้าต่างๆอยากจะมาร่วมโครงการนี้ก็เรียนเชิญได้นะคะเชิญวันจันทร์นะคะที่กระทรวงแรงงานค่ะ
ครับ
แต่ถ้าเป็นช่วงเวลานี่เดี๋ยวทาง กระทรวงแรงงานจะแจ้งอีกทีหนึ่งว่าเป็นช่วงเช้าหรือช่วงบ่ายแล้วดิฉันจะนำเรียนอีกทีหนึ่งแล้วก็จะแจ้งไปค่ะว่า <coughs> จะเป็นช่วงเช้าหรือช่วงบ่ายนะคะและถ้าหากว่าท่านไม่สะดวกที่จะมามอบสิ่งของด้วยตัวเองท่านมีอีกวิธีหนึ่งนะคะก็คือท่านจะบริจาคเงินนะคะตามกำลังศรัทธาของท่านผ่านสมาคมการค้าผู้ประกอบกิจการรับเหมาแรงงานก็ได้แล้วทางเราก็จะขึ้น เลขที่บัญชีของสมาคมไว้ที่หน้าเพจนี้นะคะก็เรียนเชิญนะคะ
ครับสำหรับเลขที่บัญชีสมาคมนะฮะเป็นธนาคารธนชาตนะครับ
ค่ะ ค่ะทหาร
2292481831นะฮะธนาคารธนชาตฮะก็คือเป็นของสมาคมผู้ประกอบกิจการรับเหมาแรงงานนะครับบัญชีธนาคาร
ค่ะ
กรุงไทยธนชาตินะครับ
ทหารไทยธนชาติ
กรุงไทยธนชาติครับ
พี่เขียนผิด
โอเคครับทหารไทยธนชาติขออภัยฮะก็เลขที่บัญชีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
222นะครับ 92481831 นะฮะหรือว่าติดต่อคุณอิสรีเบอร์โทรติดต่อมีช่องทางไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะก็เบอร์โทรจะเป็น 0652914466 นะคะสอบถามได้นะคะรายละเอียดในวันเวลาวันคือแน่นอนเป็นวันที่ 9 นะคะส่วนเวลาเช้าหรือบ่ายเนี่ยจะรอ
ครับ
confirm จากทางกระทรวงอีกทีหนึ่งค่ะ
ครับซึ่งเบื้องต้นเองตอนนี้ข้าวสารก็ถูกมาวางไว้ตรงนี้นะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
10 ตันแต่เนื่องจาก
ค่ะเมื่อคืน
เอาผลมาเมื่อคืนรถ10 ล้อหนึ่ง10 ตันนะฮะซึ่งวางอยู่ด้านหลังเองแต่วันนี้เองก็มีในส่วนของกิจกรรมตลาดนะฮะ
คนมาเมื่อคืน ค่ะ ค่ะ ตลาดนัด
มันก็เลยไม่สะดวกที่จะมีการส่งมอบ
ส่งมอบก็จะ
ก็เลยจะเลื่อนเป็นส่งมอบวันจันทร์สำหรับคนที่อยากจะมาร่วม
ค่ะ ค่ะ มาร่วมนะคะ
กิจกรรมหรือว่าอยากมาร่วมสมทบทุนหรือมาร่วมบริจาคสิ่งของอื่นๆก็สามารถที่เดินทางมาได้ในวันจันทร์นะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ที่จะมาร่วมช่วยเหลือพี่น้องประชาชนชาวไทยที่ประสบภัยน้ำท่วมผ่านนะฮะของสมาคมแล้วก็ผ่านกระทรวงแรงงานต่อไปครับ
ค่ะ ค่ะ
โอเคครับ
ก็สำหรับวันนี้ดิฉันก็มาพร้อมกับทาง ผู้ประกอบการนะคะทั้ง
ครับ
เป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งพี่เป็นทั้งเพื่อนที่ทำธุรกิจร่วมกันอีก
ครับ
หลายท่านนะคะที่มายืนอยู่ตรงนี้ก็อยากจะให้แนะนำตัวสักนิดนึงนะคะ
ครับ แนะนำเลยครับ
ค่ะแนะนำตัวสักนิดนึงค่ะท่านคะ
ครับผมสรวีและพิทักษ์ศิรดาครับ
ได้ยินนะครับโอเคครับ
ครับผมไพรัตน์แสงสีธรรมครับ
ไพรัตน์แสงสีธรรมครับสวัสดีครับ
ครับผมนาวีเทมณีครับผม
โอเคครับผมสุวรรณบัวโรยนะครับก็ดำเนินการในส่วนของสื่อประชาสัมพันธ์นะฮะช่วยเหลือกิจกรรมของสมาคมและสิ่งดีๆที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนนะครับ
ค่ะ
ก็ยังไงก็อย่าลืมนะฮะในวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะครับก็มาร่วมบริจาคช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม ผ่านกระทรวงแรงงานเพื่อจะกระทรวงแรงงานเองก็จะได้สานต่อนะฮะในการนำสิ่งของไปบริจาคให้กับผู้ประสบภัยตามจุดต่างๆที่ได้รับการประสานงานมาครับ
ค่ะก็ขอบคุณนะคะยังไงก็วันจันทร์เรียนเชิญนะคะทุกท่านนะคะจะมอบเป็นสิ่งของก็ได้หรือจะมอบเป็นบริจาคเงินผ่านทางสมาคมเราโดยเราจะได้นำเงินส่วนนี้ไปจ่ายค่าข้าวสารนะคะเรียนเชิญค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ